ความสุขที่แท้ไม่ใช่การได้ครอบครองทุกอย่างเสมอไป ความเข้าใจผิดของผู้คนเกี่ยวกับความสุข ในยุคสมัยที่ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเร็วความสำเร็จถูกวัดด้วยชื่อเสียงเงินทอง และทรัพย์สมบัติผู้คนจำนวนมากเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงคือการได้ครอบครองสิ่งของมากมายมีบ้านหลังใหญ่รถหรูใครๆก็ยอมรับยิ่งได้ครอบครองมากเท่าไหร่ก็เหมือนจะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วเมื่อเราหยุดและพิจารณาให้ลึกความสุขเช่นนั้นเป็นเพียง ภาพลวงตา ที่เปราะบางเพราะเมื่อของสิ่งนั้นหายไปหรือมีคนอื่นมีมากกว่าความสุขก็หายไปตามบางครั้งยังทิ้งความทุกข์ไว้มากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ ครอบครองทุกอย่างแต่ยังรู้สึกว่างเปล่า มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทุกอย่างที่ต้องการแต่กลับรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรเลยนี่คือความจริงที่โลกไม่ค่อยพูดถึงพวกเขามีชื่อเสียงแต่ขาดความอบอุ่นมีเงินทองมากมายแต่ไม่มีเวลาหัวเราะกับคนที่รัก การครอบครองทุกอย่างจึงไม่ใช่คำตอบของความสุขที่แท้หากจิตใจยังขาดสิ่งสำคัญบางอย่างเช่นความสงบความรักความเข้าใจและความหมายของการมีชีวิตอยู่ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องหาเสมอไป มนุษย์มักตกอยู่ในกับดักของการแสวงหา ตลอดชีวิตคิดว่าความสุขอยู่ที่ปลายทางต้องรอให้ได้สิ่งนั้นก่อนถึงจะมีความสุข เช่น ต้องมีแฟนก่อนถึงจะมีความสุข ต้องมีบ้านก่อนถึงจะสบายใจ ต้องประสบความสำเร็จก่อนถึงจะภาคภูมิใจ แต่ในความเป็นจริงความสุขคือการอยู่กับปัจจุบัน ยังมีสติเป็นการหยุดวิ่งและหันกลับมาดูว่าขณะนี้เรามีอะไรอยู่แล้วบ้างและเราพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แค่ไหน สมถะคือความสุขที่เรียบง่ายและยั่งยืน ผู้คนในยุคก่อนโดยเฉพาะนักปราชญ์พระภิกษุหรือผู้ปฏิบัติธรรมมักพูดเสมอว่า ความสุขที่แท้คือความเรียบง่าย การไม่ครอบครองอะไรเลยมากมายแต่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขกลับเป็นอิสระที่แท้จริง คนที่เข้าใจคำว่าพอเพียง ไม่ใช่แค่ในเรื่องทรัพย์สินแต่รวมถึงการพอใจในชีวิตแบบที่เป็นอยู่ไม่ทะยานอยากเกินเหตุเขาจะไม่หวั่นไหวแม้ไม่มีอะไรให้ครอบครองมากมายเพราะใจเขาเต็มอยู่แล้ว ความสุขในรูปแบบของการให้ หนึ่งในความสุขที่ลึกซึ้งที่สุดคือความสุขจากการให้ไม่ว่าจะเป็นการให้เวลาให้รอยยิ้มให้กำลังใจหรือแม้แต่การให้สิ่งของเล็กน้อยกับผู้ที่ขาด คนที่เคยลำบากและผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างหนักมักเข้าใจความสุขนี้ดีกว่า เพราะพวกเขารู้ว่าความสุขไม่ใช่แค่การได้แต่คือการมีมากพอที่จะแบ่งปัน การให้ทำให้หัวใจเบาและขยายความสุขจึงไม่ขึ้นอยู่กับการครอบครองสิ่งของแต่มาจากภายในที่อิ่มเอม ความทุกข์จากการยึดติดในสิ่งที่เราครอบครอง สิ่งของที่เราครอบครองไม่ใช่เพียงของใช้แต่กลายเป็นตัวตนที่เรายึดมั่นหากวันใดสิ่งนั้นสูญหายเราจะทุกข์อย่างหนัก เพราะเราหลงคิดว่าความสุขของเราขึ้นอยู่กับสิ่งนั้น ตัวอย่างง่ายๆ คนที่หลงในรูปร่างหน้าตาพอแก่ลงกลับทุกข์ใจ คนที่รักเงินมากพอสูญเงินไปกลับหมดความหมายของชีวิต คนที่ยึดในตำแหน่งพอหมดอำนาจกลับกลายเป็นคนไร้ค่าในสายตาตนเอง ทั้งหมดคือผลจากการครอบครองที่มากเกินจนลืมไปว่าสิ่งใดที่ได้มาย่อมมีวันจากไปการปฏิบัติธรรมกับความสุขที่แท้จริง ในพุทธศาสนาความสุขที่แท้คือ ความหลุดพ้น คือไม่ยึดไม่ถือไม่ติดการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาช่วยให้จิตใจเข้าถึงความสงบภายในซึ่งเป็นความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งของ หรือสถานการณ์ภายนอก พระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ต้องการครอบครองสิ่งใดเลยแต่ท่านกลับเป็นผู้เปี่ยมสุขเพราะท่านครอบครองใจตนเองได้ นั่นคือการควบคุมกิเลสความอยากและความหลงได้อย่างสงบเย็น คำสอนของปราชญ์และนักคิดทั่วโลก นักคิดนักปรัชญาทั่วโลกต่างเห็นตรงกันว่าความสุขไม่ใช่เรื่องของการได้ทุกสิ่ง โสเครติสกล่าวว่า คนที่มั่งคั่งไม่ใช่คนที่มีมากที่สุดแต่คือคนที่ต้องการน้อยที่สุด ทอลสตอยเขียนว่า มนุษย์ต้องการแค่ผืนดินไม่กี่ตารางเมตร เพื่อฝังศพแล้วทำไมต้องอยากได้ครอบครองทั้งโลก ดาไลลามะกล่าวว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างจากภายนอกแต่เป็นสถานะของจิตใจที่เรียนรู้ที่จะพอใจ แบบฝึกหัดในการเข้าถึงความสุขที่แท้ 1. อยู่กับปัจจุบันฝึกหายใจลึกๆ มองรอบตัวและเห็นสิ่งดีที่มีอยู่ 2. สำรวจใจถามตัวเองว่า สิ่งที่เราครอบครองอยู่ตอนนี้ทำให้เรามีความสุขจริงหรือแค่รู้สึกอุ่นใจชั่วคราว 3. ฝึกการให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น รอยยิ้มคำชมหรือความเมตตา 4. ลดสิ่งของที่ไม่จำเป็นการใช้ชีวิตแบบมินิมอลทำให้เรารู้ว่าจริงๆ แล้ว เราต้องการน้อยกว่าที่คิด 5. ฝึกสมาธิวันละ 50 นาที เพื่อให้ใจสงบเห็นความคิดของตนอย่างชัดเจน บทเรียนจากธรรมชาติ ธรรมชาติคือครูที่สอนเราได้ดีที่สุด แม่น้ำไม่เคยกักเก็บน้ำไว้กับตัวฟ้ากว้าง ไม่เคยยึดถือเมฆหมอกก็จางหายไปเสมอ ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราตลอด หากเราเรียนรู้ที่จะอยู่เหมือนธรรมชาติ ไหลไปตามจังหวะชีวิตไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่พยายามครอบครองทุกอย่างเราจะค้นพบว่าความสุขที่แท้ไม่ใช่การได้ทุกอย่างแต่คือการรู้ว่า อะไรไม่จำเป็นต้องได้ ความสุขแท้ไม่ต้องใช้เงินซื้อไม่ต้องไขว่คว้าจนเหนื่อยล้าแต่ต้องใช้ใจที่ตื่นรู้และวางเฉยอย่างเข้าใจ จงจำไว้ว่า ใครที่เข้าใจว่าไม่ต้องมีทุกอย่างก็สุขได้ คนนั้นคือผู้มั่งคั่งที่สุดในโลก